สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมและวันนี้ก็ โอ้ยขอบใจ <laughs> อยู่ผมกันใน GNgamer นะฮะแล้วก็อยู่กับนะผองเพื่อนกับ
ยังเปิด
เอ ไอ Server Sponsor ใจดีนะครับ แอดมินอยู่นี่ต้องพูดดีหน่อยนะฮะ <laughs> แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับ GNgamer Survivor Game Season ที่สองใน
ไม่ต้องเกรงใจก็ได้ครับ
อี พี ที่หกสิบสอง กันแล้วนะฮะ ในวันนี้เราจะมา มาอะไรไม่รู้ครับ
ทำอะไรไม่รู้ครับ
<laughs> ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวแม่งก็รู้กันเองไอ้เหี้ยโอเคครับลุยกันต่อเลยนะฮะโอเค วันนี้ตังก็พูดไม่ได้เนาะตังเป็นใบเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้สังเกตปะเห็นว่าคุมหลังไอ้ตังวะ ตอนมันเดินไปผ้าคลุมมันแยกด้วยเดินตังเดินโชว์ดิ
เอาครับ
<laughs> แม่งเฟี้ยวดีครับชอบโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทำให้หมู่บ้านของเราเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะฮะในการพัฒนานะครับเห็นไหมฮะ ตังเขาเนี่ยฉลาดปากเปลืองมากครับอยู่เฉยๆมันก็ฉลาดได้ <laughs> เอาไอ้เหี้ยมึงไปตีออกทำไม มึงก็ปล่อยมันสว่างเนี่ยครับ อ่าเขากำลังหาพิกัดโอเค เอา ไอ้โทษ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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ไอมาดิพี่ไอมาดิ
ไหน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงฮะ
เนี่ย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 
ตอนนี้เราเอ่อต้องเรียกว่าซ่อมพื้นที่ที่
ลองมายืนตรงนี้แล้วลองทุบบล็อกดิ
สกปรกก่อนอ่าเอ้ยใครมีทรายบ้างวะ เฮ้ยใครมีทรายบ้างวะ เงียบอย่างนี้แสดงว่ามีเอามาเลย
นะ
<laughs>
<laughs>
กูไปถล่มภูเขาทรายข้างหลังนู่นก็ได้เฮีย
เนี่ยกับ กับดักที่มูซ่าคิดมันเป็นอะไรที่ใช้ได้
เออมันมีอะไรว่าสปามันมีนี่ขายป่ะแบบ แบบไข่มอนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่
ไม่มีเหรอเอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยมีดิ หมูเห็ดเป็ดไก่อ่ะ
แล้วโปร
มีอ่ะ
อู what the fuck
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ มันมีให้แลกพี่
แล้วเอาอะไรแรกอะ
เอ่อ item เออของเทพทูอะ
ของเทพซ่า
ของอ้าว ซาเด้
<laughs>
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแอดมินเอ่อ วี ไอ พี member please <laughs> แป๊บนะหาทรายก่อนตกแต่งบ้านมันมืดจังเลยวะแปะนิดนึงฮะ จริงๆตอนเล่นเนี่ยผมก็ไม่เห็นมันมืดนะแต่ว่าพอถ่ายออกมาปุ๊บท่านผู้ชมจะเห็นแบบ นะ มืดตึ๊บมืดตึ๊บอะครับใช่ดำปีเลยตอนลงเหมืองเนี่ยคือแบบตอนขุดมืดๆนี่คือแบบเราจะเห็นไง
ดำปีอะ
แต่พอเอาลงคลิปไปมันคนละเรื่องอะไรวะ อ๋อนี่ตัวเกมมอดแล้วนะฮะ <laughs> เฮ้ย ใครขุดอะไรเนี่ย
ไหน
พี่ตัง ไปทำฐานยูริต่อไหม
<laughs> ไอ้ตังไว้ก่อนเลย <laughs> ใครขุดอะไรไว้
ไปแล้วไปทำต่อเปล่าน่ะโอ่งพี่อ่ะ
ฮะ
โอ้โห อ๋อ
อง
ฐานยูริ
<laughs> ฐานยูริฐานแม่ฝั่งเลดอเลิร์ได้เหี้ยอุ้ยอะไรระเบิดว่าหน้าบ้านแล้วเมื่อกี้ อุ้ยหัวเขียว
แอม engineer
อืมเสียงวัว What
<laughs>
What
เนี่ยมุคูเนี่ยเนี่ยมุคูอยู่เนี่ย
ไหนต้อง ต้องขึ้นไปดูก่อนครับว่าต้องมีอะไรตกแต่งไหม
ตกแต่งหมู่บ้านกันได้สวย
เอา
เฮ้ย เราจะทำกำแพงดีเปล่าวะ
คุณ ตังตังเอ้ยแอดมินทำให้ผมนอนเลย
ทำกำแพง อุ้ย อู้
พี่ตั้ง
ว้าว
ทำให้ผม
มีกระจกเปล่า
ทำให้ผมเป็นท่านอนเลย
เฮ้ยมันเอาไอ้นี่ออกยังไงอะเออ
แอดมินทำยัง
เอาเออ แม่งออกมาหมดเลย What เสียงอะไร
คุณตังเขานอนเขานอนนะครับ
นี่ครับ แปะบูชา เฮ้ย มันยังมีเกิดอยู่อีกเหรอวะ
engineer ทำลายฐาน
ไม่เนี่ยหากระจกเอ้ยทำไมทุกคนเป็นยืนแบบ
มันนอนเลย
ยืนแบบ <laughs> เฮ้ยพี่ตังยืนนิ่งๆอ้าวกลับไปเหมือนเดิมแล้วโหไม่ทันจะ
ฮะ
แอดมินทำให้ผมหน่อย
ถ่ายรูป
ทำไมอะเมื่อกี้อะ
แอดแอดมินทำให้ไงเออ
อยู่ดีลื่นนะครับ
<laughs> ไอเป็นท่านอนนะ
นี่นอนเลยแก
ไหนไหน เฮ้ยถ่ายรูปกันแล้ว
เฮ้ยที่นอนขุดเหมืองเลย นอนโชว์ดิ ไหนวะ
<laughs> ถ่ายรูป เอาเอาอย่าเดินเดี๋ยว
เอ้ย อยู่ไหนกันอะ
หันหน้าเข้ากล้องเลยครับ
อยู่ฐาน engineer
อยู่ไหนกัน อ๋อฐาน
ฐาน engineer
เออไปที่บ้านไปตัง
engineer ไหน
ตังมาหากระจกมาใส่ตรงที่ไอ้ขุดอ่ะ
เสียงอะไรวะ บ้านมึงนี่ก็ รู้จักบันไดไหมฮะ เอ่อ what's it บันได รู้จักไหมฮะ ควรจะทำบันไดได้แล้วนะ
นี่ไงคุณคุณนอน ไม่ไม่จมลงไปในบล็อก
เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไร ตัง นายหนาวเลยเพื่อน ช่วงนี้อากาศหนาว มึงตีอะไร มึงตีอะไร เอ่อ ใส่หมวก โอเค Helmet protection เอ้า ตังเขาจะตกแต่งอะไรครับ เรามารีวิวบ้านคุณตังดีกว่า มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกระจกข้างบนสุดนี่คือแบบมึงแปะทีหลังหรือมึงไอ้นี่วะ เพิ่งแปะ ทำไมกูเพิ่งเห็น มันนานแล้วปะ
ไปด้วยได้ไหม
มาได้ดิครับ บอกแอดมินก่อนเปิดกล้องแล้วแอดมินแม่งไม่ฟังครับ มึงหูดับ
อ่าอะไรอะไร
พาไปหน่อยดี
บอกว่าเพิ่มหนูอินเข้ามาในพื้นที่ด้วย เออ ชื่อที่แอด
อ๋อ
คนไหนอะ
ไปลิสไปเมื่อกี้ครับ
อ๋อวีตี้อะนะ
เออ นะครับ เผื่อเขาจะมาช่วยสร้างบ้านให้ดู
อ่าชื่อนี้
สวยงามนะ ผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชายทำของพวกนี้
ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนั้นชื่อเพื่อน
อุ๊ย เอาเหรอ อาชิบหาย
ไป
แล้วชื่ออะไรครับ เชิญ เชิญบอกแอดมินตามสบายครับ
เด้งมาเองเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
มันมีคนทีพีไงแต่
มีคนทีพีมา
ไม่
อ๋อ
แบบ
ไม่ไม่แอดมินเด้ง
อ้าว
อ้าว
เอาเสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ยเชี่ย What รับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ผมสอบผมสอบกำลังเข้าฐาน engineer อ้าวไม่ใช่
เนี่ยพี่ตังไปหาหากระจกมาใส่
<laughs> กำลังเข้าฐานอยู่เลย
เฮ้ยผมไปตีบล็อกนั้นแม่งได้ obsidian แปดก้อนเฮ้ยมันทำทางไปนรกได้ปะ
ได้ได้ได้มีไฟแช็กป่ะล่ะ
แปดก้อนทำไปนรก เฮ้ยมีครับ
เออทำเลย
หลังบ้านเนี่ย
เซมเป็นไรอ่ะ
ฮะ
เซมเป็นไรเพื่อน
<laughs>
ต้องเอาตัวขนาดกระดิน
เซมเป็นไรลูก กูรู้สึกเหมือนแบบ
ดูดูดูไอไอก็นอน
เคย เคยเคยเห็นเคยเห็นปลาเฮ้ยลองว่ายน้ำดิลองว่ายน้ำดิ เฮ้ยลองว่ายน้ำ
เอ้ยไอนอนอยู่ปะเนี่ย
นี่มันเอาไอ้เหี้ยจม ไอ้เหี้ยจมครับ ไอ้เป็นไรลูก
เห็นรอยยังเห็นรอยยัง
เอาพี่เนมนอน
ไหน โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมกับ <laughs> รายการ GNgamer ซีโร่นะผมและวันนี้ก็อยู่ผมในเนม GNgamer แล้วก็ลืมกดถ่ายนะ
ไอ้เหี้ย
เรามาถ่าย อี พี หกสิบสองกันอีกรอบนะแล้วก็อยู่กับผองเพื่อนนะโอ้โหไอ้ไม่ต้องไอ้ไม่ต้องใจเย็น <laughs> มันจะปลูกต้นไม้ใหม่ให้ถ่ายกัน
แล้วเรากลับไปเหมือนเดิมครับ
คือเราทำฟาร์มต้นไม้อะฮะแล้วก็ตัดแล้วก็แปะไอ้นี่ข้างบนนะให้แบ็กกี้เขาไฟแปะไปนะ
เลยก็ไม่มีคน
แล้วก็นะฮะมีทัวร์บ้านมีเฮฮามีแบบโอ้มีนอนมี
ถ่ายสักคน
swinging กันสนุกสนานนะแหม นะครับ
แม่งลืมกดถ่ายเฮีย
อ่าพอเห็นภาพเลยไหมฮะโอเคสมมติสมมติว่าคุณดู อี พี นั้นจบไปแล้วนะ <laughs> ที่เราที่เราถ่ายแล้วลืมกดอัดนะนะโอเค <laughs> โอเคครับกูว่าแล้วทำไม เอฟ พี เอส มันสีเหลืองๆนะฮะ <laughs> ช่างแม่งเหอะนะฮะโอเคครับแล้วก็อยู่กับ GNgamer Survival Game ซีซั่นที่สองกับ อี พี หกสิบสอง อีกครั้งนะ
หกสอง
อ่ะครับ
หกสิบสอง อันเดิม
โอ้
มาดู
นะโอเคเราจะมา cast กันต่อนะเราเราต้องพูดว่าเรามา
อืม ดี
cast กันใหม่นะ
ครับ ดีนะครับ พูดได้พอดี โอเค
อ้าวตังก็พูดได้ด้วย
อ้าวโห
แม่
ไหมโอ้โหตังทักทาย
พี่ตาม ได้แล้ว
เป็นใบตั้งนานครับ
กล้องหน่อยเพื่อน
อ้าว
ตังเพื่อนเฮ้ยตังบินดิ
โดน
พี่เดม
ไม่โดนใบแล้วเหรอ
ตังบิน
ครับ
ไอ้ตังบินดิเฮ้ยมึงเท่มากเลยเพื่อน
เออพี่บินดิไอจะถ่ายรูป
ไอ้ยดูดูอีกรอบโอ้เสียดาย
บินดิบิน
โอ้
โอ้
เอ้ยพี่
โอ้ตืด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 
ไปไหนจะถ่ายรูป
เฮ้ยตังใจเย็นถ่ายรูปลงแฟนเพจนะครับดาราดังครับ
เอาเอาอยู่นิ่งๆเลยครับอยู่นิ่งๆครับ อยู่นิ่งๆเลยครับ
ครับ
โอเคครับถ่ายรูปถ่ายรูป พบบุคคลแปลกหน้า
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
เฮ้ยทำอะไรกันนะครับ
โปรดจับส่งหลังคาเหลืองด้วย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
What the ครับ
What the fuck are you doing?
ทำอะไรครับ
มัน
นู่นไปดูต้นโน้นนู่นต้น
ไอ้เหี้ยไอ้กูอยาก
โอ้โหมึง
ใหญ่ๆอ่ะ
ฟัง
ว่าต้นไม้มันจะโตแค่นี้เลย โอ้โห แม่งได้แล้วเนี่ย
โอ้โอ้
ทำอะไรครับ ทำอะไรอ่ะ
ทำไมมันเกี่ยวงี้วะ
เฮ้ย ถ้าเกิดวางเป็นอย่างนี้มัน
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
มันทำให้เป็นต้นใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ
ใจ
ถ้าจำไม่ผิด
ไม่รู้ไม่รู้จัก
ผมเคยทำคลิปสอนอยู่นะ
เออมันเป็นต้นใหญ่ไงถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเนมเนมเนม
ฮะ
มึงลองอันนั้นให้กูฟังดิไอ้ที่มึงไปเจอติ่งเกาหลีได้เขาเถอะ
ฮะ ติ่งเกาหลีในเคาน์เตอร์ครับ
เออ
เออว่ะนะทำไมอ่ะมัน
ทำไมอะทำไมอะ
มันพูดสองคำครับ คือ What the fuck Oh shit
ทาง
อ๋อ
พูดง่ายๆ
มึงดู
คือตอน ตอนมันตายมันจะพูดว่า oh shit แล้วก็ตอน ตอนทีมแพ้มันก็บอกว่า what the fuck
ผัก
ทางทางเราก็
ไอ้
คิด
เลย
เหี้ย
ดูครับว่า เอ่อ สิบ ประมาณสิบหกวินเนี่ย
ไอแนมไอแนม
มันจะพูดคำว่าอะไรบ้าง
ไอแนมไอแนม
มันมัน มัน มันอารมณ์แบบประมาณยังไงรู้ป่ะ
ไอแนม
ฮะ
ขี้เกียจทำละ
ครับ เอาไอ้เหี้ย
ครับ
ก็ดูดิแอดมินปลูกต้นไม้
ทำไม่เสร็จเด้ มันทำไม่เสร็จเด้ โอเค ไม่เป็นไร ตัดกันใหม่ก็ได้
เหี้ย
โอเค
ทางเราก็เลยสอนภาษาไทยเขาไปสองสามคำ
What the fuck
ข่วย
เราก็เลยสอนภาษาไทยวันละคำไปนะฮะข่วย
โคุย
เอ่อ ติ่งเกาหลีมัน มัน มึงต้องฟังมันพูดเองเว้ย มันพูดแบบประมาณว่าแบบเหมือนแข่งขันทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ย What เดี๋ยวหามุมดีแล้วก็ตีกันท้องฟ้าครับ
กูนึกว่ามันพูดเป็นอยู่คำเดียวไอ้แม่ง
What the fuck Oh shit What the fuck
เฮ้ยแอด
Oh shit
แอดคู
ไอ้เหี้ยมึงเป็น คือมึงเป็นอะไรมากวะ
โอ้โห ไอ้ดู ยู เอฟโอดู
เป็นอะไร
ยู เอฟโอ
เฮ้ยมีตังค์บ้านมีตังค์ไหมหมดแล้ว
เฮ้ย เออตอนนั้นอะไรวะเล่น
เฮ้ย ใคร
ตอนนั้นเล่นกับใครวะ เล่นกับไอซ์ปะเออ ที่ว่าติ่งเกาหลีอ่ะ
เออแล้วไง
มันประมาณยังไงวะ เหมือนทัวร์นาเมนต์เกาหลีอ่ะ <laughs> What What เหมือนทัวร์นาเมนต์เกาหลี มึงเข้าใจว่าตอน ตอนเหลือเพื่อนมันคนเดียวมันพากเหมือนมันพากอ่ะ สุปดอแล้วมันก็พูดคุยอะไรไม่รู้ครับ
ไอ้เหี้ยจีนบอก
แล้วมัน แล้วพอเพื่อนตามก็บอก What the fuck
ไอ้เหี้ยคำนี้แม่งไม่
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะทำเสียงหล่อทำไม
พูดตุบ
What the fuck
ไอ้เหี้ยกูชอบครับตอนนี้กูอยากได้ยินจริงเลย
มึงต้องฟังจริงเสียงจริงครับ
กูอยากขอลายเซ็นหน่อย
What the fuck Oh shit แล้วมีบอกอะไรวะ I am gay I love you
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเจอของจริงไว้น่ะ
นะครับ อุ๊ย ผมติดพิษว่ะ
อ๋อ
เฮ้ย ช่วยกันเอาใบไม้ เอ้ย เอาใบไม้ เผื่อไว้ตกแต่งบ้าน
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวต้องเก็บไว้ในกล่องนะ
อืมโอ้ยสวยมากเลยเนี่ยเอากระจกเอ้ยมันเอากระจกแบแบนไม่ได้อะกระจก
<laughs> ถกกระจูไอ้ชูกระจก
โอเคโอเครู้ละรู้ละ
<laughs> ไอ้เหี้ยลืมผวน
รู้ละที่มูคูบอกคืออะไรรู้ละโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
ครับ
อ่ะ
หลังไมค์ครับหลังไมค์ไม่ต้องเล่นมุกหลังไมค์เลยนะไม่ต้องเลย
ตังตัง
กูกำลังจะเอาปากไปอยู่หลังไมค์เลยเมื่อกี้
<laughs> แจกคลิปน้องเนทห้าสิบถู
เลยพอได้
เฮียแจกคีดน้องเนด้าทิปทูกูมีลิงก์เว้ย
ไอพีได้กล่าวเอาไว้
เรียบร้อยแล้วด้วย ว้าวหนึ่งโบ
เฮ้ยกู เอช ดี
ล้อเล่นนะ โอเค
พอได้ห้าสิบโทแล้วเอามาจ่ายค่ากระจกอะไรเลยครับ
เฮ้ยใครมาสร้างอะไรข้างนี้สวยมากเลยเหมือน
เฮ้ยแล้วไอ้บล็อก sand ที่
สปาเลย
เอส เอ็ม วางอยู่ไหนวะ
นะเนี่ยเหรออ่างอาบน้ำเนี่ยนะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ
สวยอะสวยมากครับ
เนี่ยเนี่ย
นี่โอ้โหฮึบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตังลองลงไปอาบน้ำดิ
โอ้มินิเกมมินิเกมเอาละครับ ตอนนี้ GNgamer
ลงไปแบบ
จะถ่ายรูป
เฮ้ยใครดูอะไร
ตัวผมนอนอยู่ไปเนี่ย
โอเค เฮ้ย ยังไม่ต้องยังไม่ต้องตัดยังไม่ต้องยัง
โอเคถ่ายเสร็จแล้วไป
โอเคครับ
ยัง ยังไม่ต้องตัดครับ เรา
โหไล่ยังกับมาถ่ายเสร็จแล้วไปเลย
ฮะ มึงพูดว่าอะไรนะ โหเลยเซอร์เข้ามา
เอาโหไปร้านซ่อม
อย่าเป็นติ่งเกาหลีดิครับ
What the fuck
ไม่ดีครับ What the fuck
เฮียกูชอบ
Oh shit
โอ้โอ้พี่ตังลืมคืนของ
มึงจริงจังไปนะ ครับ
เออ เหมือนมันจริงจังอ่ะ
เนี่ยครับ
ไหนอยู่ไหน
มันพูดคือมันพูดกันรู้เรื่องสองคน คือมึงเข้าใจปะ สวัสดีครับดาสุดยอดสุดยอดสุดยอด กูก็เงียบกันสองคน
ตัวแม่งเลย
คือ คือเราเงียบหยุดฟังไงครับ
เงียบหยุดฟังแล้วพยายามประมวลผลและพยายาม translate ในหัวอยู่นะ
ผมเข้าใจ
โอเคครับ
ตกใจอะไรพี่
เอา หมดซะงั้นอ่ะ
อืมอะไรหมด
โอเค อ้อขอบคุณครับ
เฮ้ยเสียดายว่ะเสียดาย อี พี เมื่อกี้มากเลย
เออ อี พี เมื่อกี้นี่เฮฮากันมากฮะ แต่ <laughs> มันจะเฮฮายิ่งกว่านี้เลยคือกูลืมกดถ่าย <laughs>
ไอ้เหี้ย
ขออภัยฮะเราลืมกดถ่ายกันมาเยอะแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ
ครับ
GNgamer ยังคงความนะฮะ สนุกนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ
ต่อเราจะทำซ้ำไปเรื่อย
แต่อาจจะไม่สนุกเท่า อี พี ที่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ดูได้ครับ ดูได้
ครับ
ถ้าดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูนะเฮีย
เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับ โอ้สุดยอดมากเลย
อ่า โอเค
Oh baby a
อ่า
เออ
creeper
มี
ลืมลืมแบ่งบล็อกให้หนูอินว่ะ
โอ้
อ่า หนูจะช่วยใช่ไหมฮะ โอเค จะช่วยก็เอาไปครับ เอาไปหมดเลยครับ แล้วทำให้ด้วยครับ
งานนี้มอบเลย ปล่อยแล้ว
งานนี้ว่างเลย
ผมนี่ว่างเลยนะครับ
เรนเดอร์ก็พูดจะพูดก็พูดได้นะเรนเดอร์
เอาเต็มที่ครับเต็มที่ครับ
เออพูดได้ครับ เต็มที่ รายการเราไม่ได้ยิงอะไรฮะ
ไม่
พูดได้ครับ
ใช่
สถานะครับ
ผมอยู่ร้าน
ยกยกเว้นยกเว้นยกเว้น
game ไม่กล้า
โอ้โหไม่
ฮะ
อ๋ออยู่ร้าน game
แอคโคมาเลยใครมาเลย
อ๋อ อยู่ร้าน game อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร แต่ก็
อ๋อ
กดแบบพุททูทอล์กเอาเถอะนะฮะ
คือคนในร้าน คนในร้านมันเฮฮากันเก่ง
อ๋อ คนในร้าน
อ๋อเขาจัด
แบบ
เฮฮา
ปาร์ตี้ไหมครับ
มึงแข่งทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยซ้ายซ้ายดิซ้าย ซ้ายห้องขวา อะไรประมาณนี้ฮะ
เออแบบนั้นแหละ แบบนั้นเลยอะ
บรรยากาศในร้านประมาณนั้นเลยฮะ ทำใจนิดนึงนะฮะ
เพราะเนมเขา เมื่อก่อนเขาไม่มีคอมครับเขาทำงี้
<laughs> ไม่มีคอมแล้วมึงจะบ่นทำแสงอะไรครับ
โดน อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดสิ
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
แบบ เฮ้ยนี่มันคราฟไงวะไอ้บล็อก
ซูมิรุซูมิดะ สมาเซเดนสก็จะไม่สกายวะ
What the fuck ครับ
อะไรวะเอ้ยกูจะพูดว่าเขมรเขา
โอ้ shit
มาประเทศอะไรนะเกาหลีเออแม่ง
เฮ้ยอยากเจออ่ะ
อยากเจอครับ
ไอเกล what the fuck
เออ
คุณต้องไปโหมดแข่งขัน
อะครับ
What the fuck
อยาก อยาก เจอ what the fuck
Oh shit What the fuck Oh shit
เสียงมึงเข้มมาก
มึงจะทำเสียงหล่อไปไหนผมรู้ว่าคนเกาหลีนี่ขึ้นขึ้นขึ้นชื่อว่าเรื่องความหล่อความสวยนะ แต่มึงก็ไม่ต้องหล่อไปถึงเสียงก็ได้
นี่แม้แต่เสียงเขายังสวย
เอาให้แบ็ควิงมาแล้วครับแบ็ควิงมาแล้ว
แม้แต่เอ่อขนจมูกในจมูกเขาก็หล่อนะ
เฮ้ยแบ็กวินมาแล้วครับโอ้โหนึกว่าจะได้เจอกันใน อี พี สี่สิบสามนะแต่เป็นไปไม่ได้ครับเพราะ อี พี สี่สิบสองเราลืมถ่ายครับ เราเลยต้องถ่ายสี่สิบสองครั้งเราก็เลยมาเจอกันนะ
ฆ่าแม่งเลยครับไอ้เหี้ย
เฮ้ยสี่สี่สิบเหรอไม่ใช่หกสิบสี่สิบสอง
เออหกสิบหกสิบ ตั้งแต่ตั้งแต่ อี พี ห้าสิบเก้าแล้วครับไปตั้งแต่ อี พี สี่สิบเก้าแล้ว แม่งดราม่ากันเต็มคอมเมนต์กูเลย
เฮ้ย ยิมยิมอยู่ใน ที เอส เปล่าวะยิมอยู่ใน ที เอส
พี่พี่อะไรวะ
อยู่อยู่อยู่
โยโย่
ห้าสิบไม่ใช่เหรอพี่ทำไมพี่พูดงี้โอ้โหเสียใจ
พี่เนมพี่เนมพี่เนมตุนพี่เนมดูหน้าผมพี่เนม
ฮะ
ดูหน้าผม
ไหน
หันหลังหันหลัง
ผมนี่อึ้งไปเลยทีเดียว ผมนี่อึ้งไปเลยทีเดียวเฮ้ยแม่งมีของขวัญนะครับ หมดเวลาแล้ว
ทำไมต้องเอาอันนี้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะครับทำไม
เสียงอะไรวะ
ทำไมต้องเอาทรายนี่มาวางบนนี้ครับ
ฮะก็คือเห็นไหมฮะไอ้ต้นใหญ่ๆที่มันโตเนี่ย
อ๋อไม่เห็นครับ
เราจะใช่เราจะไม่ให้มันโตไปมากกว่านี้
ไม่เห็นใช่
ระงับระงับการ
อ๋อไม่เห็นใช่แล้ว
ไม่เห็นใช่ ก็ไอ้ต้นโตๆที่มันโตกว่าบ้านเพื่อนนั่นแหละเลย
เฮ้ยตัวโตก็ดีอะ
เออเห็นว่าเราจะให้ไม่ให้มันโตเพราะว่าตอนตอนตัดมันจะลำบากตอนเราตัดไงเข้าใจปะ
อ๋อนึกว่าชอบแนวจุลศิษย์ต้นไม้เออ
อ่า Discovery ไอ้เหี้ยเป็นไงฉลาดล้ำโลก
อื้อหือตบตีนให้เลย
แปะแปะแปะอย่างกันนปชตอนประท้วงครับ
<laughs> กูว่าไม่ใช่กัน
เฮ้ยตอน การเมืองนี่ตอนเด็กกูไม่รู้จริงตอนเล่นสงกรานต์ตอนประมาณช่วงสองสามปีสองปีก่อนมั้งที่มันกำลังแบบดราม่าน่ะเออ
เป็นไงครับ เกิดไงขึ้นนะครับ
เขาแจกเขาแจกตีนตบสีแดงอ่ะกูก็ไม่รู้ไงนั่งกระบะแล้วกูก็ตบโอ้
เขาแจกเขาแจก
กูนึกว่า
เฮ้ยเก๋ไก๋เก๋ไก๋
เขาโหอะไรกันโอ้โหนี่กูทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม
ตบตีนครับ
อยู่ดีๆกูก็อยู่ดีๆกูก็ไปยุ่งกับการเมืองเฉยโดยไม่ได้ตั้งใจครับ
เกือบโดนเก็บไหมครับ
เกือบโดน sniper ครับ ไอ้เหี้ยแม่ง
โอเคครับ
เฮ้ยพี่ตันพี่ตัน
ครับ
บุญมา
พี วี พี พี วี พี
เห็นไหม
อ่า
น้องเขาจะบอกอย่างเงี้ย
เชี่ย ครับ
เห็นไหมน้องเขาจะบอกเงี้ยพี่รู้ใจน้องครับไม่ต้องบอกครับ
จริงเหรอวะ
ไม่ต้องบอกที่มาผมไม่ต้องบอกที่มาผม
ทั้งรายการมีคน พูดอยู่มึงคนเดียว
เฮ้ยใครวะเออตังมึงรู้ยังช่วงนี้คริสต์มาสนะเว้ยมึงต้องหาชุดซานตาคลอสใส่เลยละ
นะ
เนี่ยเหมือนผมเหมือนผม
กูอยากเห็นกล้วยใส่ชุดซานตาคลอสมากเลยครับ
เว้ย
คุณหลุดปะเนี่ยฮัลโหล
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่
เอ้ยอ
ไม่หลุด
หลุด
ยู่เลย
แค่มึงยืนนิ่งมึงเดินไม่ได้เหรอ เป็นไรเหรอ
แล้วมึงเงียบกันเลย
เดินไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะเดินไม่ได้เหรอ
พี่ตังพี
เฮ้ย
วี พี กัน
เออ
อ้าวพี่ตัง
นันหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
เออ เออก็นึกว่าเออหายละเออ หลุดเลย
เออหายไปจากโลกนี้ เออนะฮะ ล็อกอินแล้วพิมพ์ไป L L เฉย
มีของฟรี
เฮ้ย
อ้าวทำไมเข้าไม่
อ้าว
ปล่อยให้มันเจริญเติบโตบ้างนะเดี๋ยวแม่ง
ได้โอเค เอาพี่
ตัง
ไม่โตครับ
เนมพี่เนมเอา
ฮะ
เฮ้ยผมให้
ถังน้ำไป
ปุ๋ยไปต้องเยอะต้องแยะเอาไปทำอะไรหมด
อุ้ย
ปล่อยมาตั้งเยอะตั้งแยะ
ทำไมคุณต้องหาด้วยพ่อเพื่อนนะเอามันเล่นไม่ได้นะ
รา
จริงเหรอ
รู้สึกนี่มึงพูดทั้งวัน
จริงเหรอ
พี่เนมพี่เนมเอาถังมาถังน้ำมา
ฮะ ฮะ
ให้ไปละ
เอามาทำไมวะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาเอาครับเอาของฟรีไม่เรื่องมาก
วิธีการเอา
เฮ้ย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 เหลือต้นนี้ไม่ได้แปะครับ ต้นหนึ่งเราต้องเชื่อม
ไหนครับ เดี๋ยวผมจดให้เลยครับ
พี่ตัง
เชื่อมทางรันเวย์ครับ
โอ่ง โอ่งพี่เสร็จแล้ว
พี่ตังอยู่ไหนกูหันมั่วเลย
เฮ้ยตังโอ้โหดูฐานอยู่นี่จึงบีบีเดอะแบด
M N
โอเคหนูอินต่อให้นะใจจ้าเฮ้ยมันหนูหนูต่อเบี้ยวเปล่าวะเออต่อตรงนะเนี่ยวะ
บีบีเดอะแบน นะ เอ้ยสวยครับ
นึกว่าไม่ได้ใส่แว่นแล้วมัน โอ้
เอ้ยอยากอยากให้มันเป็นปืนออกมา
ตังพี่ตังดูในแชทพี่ตังพี่ตัง
โอ้ยเหี้ยหมู่บ้านกู
พี่ตังพี่ตังดูในแชท
มึงจะ
ครับ
มึงจะทำปืนออกมาทำไม
ผมผมขอ
ยิง
ผมของบประมาณเอ้ย
งบ
ทุย
งบงานคืออะไร
ประงาน
อยากได้งานช้างเหรอ
โอ้ยเหี้ยน้ำลายย้อยเลยงบประงานทุกเนี้ย
ใจเย็นกัดฟันแล้วค่อยพูดพูด
งบประมาณ
ของงบประมาณนะครับ
งดงาน
ขออนุญาตงดงานเขาบอก
ของงบประมาณนะครับ
อ๋อ
โอ้ครับ
จะเอาปืนอะ
อ้าวแล้วเรานี่นี่เราถ่ายมานานเท่าไหร่แล้วครับลืมดู อ้าว
เอ้ยเลยอะป่ะครับเดี๋ยวดราม่า
เฮ้ยไม่ต้องดราม่า
เฮ้ยพี่ตัง
รายการเราอยากให้เรากับท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันนานๆ
อ๋อโอเค
อ่า
อี พีละชั่วโมงไปเลย
ไอไลมาม่า
อ่า อีพีละชั่วโมงไปเลยโอ้สงสาร
ควิกแซบไวๆ เย้เย้
สงสารคนอัพบ้างไอ้เหี้ย คนอัพกับคน render นี่แบบจะตายครับ
คนอัพมันละลายฟูมปาก เยี่ยมครับ
เฮ้ยพี่ตังยังไงเนี่ยพี่ตัง
ครับผม
พี วี พี ไหมเนี่ย
เอ้า
พอแล้วน้อง
เฮ้ยเห็นไหมน้องเขาช้าทีวีพีน้องท้าไฟมึงกล้าเปล่า
รู้สึกอาวุธหลุดไปที่เนมหมดละ ไอ้
รอตัด
อ่
แน่จริงหมั
โชว์
าเป็นลูกผู้ชายเหรอเฮ้ย
ดเปล่า
เดี๋ยว
หมัด
ต้องต้องพูด
เป็นแบบ
เปล่า
ว่าเป็นลูกผู้กล้วยไหมฮะ
ก็ไม่เหมือนสิงโตนะครับ
พี่พี่ยิมเรียกพี่ตังนะครับ
สิงโตเป็นเจ้าป่าน้อง
สิงโต
เจ้าเป่าเจ้าเขา
เออสิงโ
เดี๋ยวถ้าเป็นแบบ
ไอ้เหี้ยเจ้าป่าเจ้าเขานี่มันคนละอย่างเปล่าวะ
ตสี
พี่ตังพี่ตังพี่พี่ตังพี่ตังพี่ยิมเรียก
ครับ
เรียกกูซะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยโอ๊ย
ยิม อะไรครับ เฮ้ย I have sword come on ใครท้าไฟเมื่อกี้ครับ come on ครับ come on
I have sword จิน
มาผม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 
นะผมผมมีกี่เส้นครับ
นี่พอได้ดาบพอได้อาวุธปุ๊บแม่งท้าไฟเลย เฮ้ยทำไม
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
อ้าว บล็อกตรงนี้ใครขุดวะ
พีพีพีออนนี่พีพีออนทับพีพีออน
เฮ้ย ได้เลยครับรอแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรง spawn มาตรง spawn ก่อน
โอเคหนูอินจะสร้างบ้านยังไงก็ตามสบายนะจ๊ะ
แป๊บแป๊บ ขออนุญาตค่อยๆพิมพ์นะครับ คุณไปยืนตรงนู้นดิครับผมเสียเปรียบครับ
แล้วก็ จะตกแต่ง จะตกแต่งหมู่บ้านก็ตามสบายจ้า
เอายังเอายัง
เออคุณตรงนู้นนะตรงนู้น
ต้องตกแต่งแล้วฮะ ถ้าไม่ตกแต่งแล้วแม่งไม่สวย
ผมพิมพ์ช้าครับ ผมพิมพ์ช้า
เนี่ยครับถ้าจะสร้างบ้าน <laughs> มาสร้างตรงนี้ครับแนะนำ
Lady Fight
เนี่ยครับตรงเนี้ย
เฮ้ย
ตรงเนี้ยเดี๋ยว
Ready to fight
เกียร์ทรายก็
เสียเปรียบกันแล้วมึง
ไหนวะมึงตีกันตรงไหนเนี่ยเฮ้ยอย่า
วาง
Lie
ลืมตากล้องเนี่ยเฮ้ย
Nice เออ
ตีกันตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยสูตรกูไม่ได้ผล
ตีสปาวครับ
เราจะ ครับ เราจะใช้ธนูจัดการคุณก่อนนะ
นี่มีการวางแผนโอเคครับเรา
แต่มึงไม่โคตรเร็วเลยวะ
อ่าในขั้นตอนแรกนะ basic เราจะใช้ธนูในการจัดการคุณก่อนนะ
เยี่ยมไหมครับ
มึงต้องบอกเขาไหมเนี่ย
เออแล้วกูจะบอกเขาทำไม
เดี๋ยวแม่งก็โยกหลบเต็มที่เพราะมึงบอกเขาเนี่ย
ตายไป โอเคครับออฟดีกว่ากูสู้ใครไม่ได้ทำไมวะ
อ้าวก็พี่บอแทนไง
ดาบกูแรง เฮ้ย ดาบกูโหดนะเว้ย ยิ้มรับประกัน
ดาบกูโหดนะเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งหลงละเลงอะครับแย่ว่ะนะ
เรื่องระบำ
เลิงระบำเหี้ยอะไรครับ เฮ้ย
Attack บวกเจ็ด
ผมอยากทำเรียกว่าอะไรวะที่เก็บ ที่เก็บของ
เฮ้ยดาบดาบดาบอุ้ย
เหมือนบ้านต้นไม้เล็กอะ ปลูกต้นปลูกต้นไม้ตรงไหนดีวะ
อ๋อ ก็ไม้ What is ก็ไม้
ต้นไม้ต้นไม้มึงฟังอะไรของมึงเนี่ย ไอ้หูรองเท้าตาปูเอ้ย
I'm sexy
I'm sexy
เดี๋ยวกูอยากปลูกต้นไม้อย่างวะปลูกบนบ้าน
ปลูกทำเหี้ยอะไรบนบ้าน
มันเท่มากเลยครับ
มึงคิด มึงคิดอะไรที่มันเหมือนโลกเลยดิ เขาบอกว่าคิดเหมือนโลกมันธรรมดาครับมันต้องคิดต่างครับเป็นคนสมัยใหม่
คิดต่างกันไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ยตัง
What
ลองมาเดินตรงนี้ดิเพื่อน
คุณอะไรครับ
จื ดๆนายเห็นหลุมดำแคลิฟอร์เนียไหม ช่องแคบมากโอ้
เอ้าไม่ตาย
เอ้าเฮ้ยเห็นไหมตังลงไม่ได้เฮีย
ไม่ตาย เฮ้ยไหนดิ
เฮ้ยเห็นไหมมีมีผู้ก่อร้ายสองคนอยู่ข้างล่างผมเชื่อว่าซูเปอร์ฮีโร่อย่างคุณเนี่ยต้องดูดูดายไม่ได้ลงไปช่วยนะครับ
ไอเนมลองลงไปดิเนม ลองลงไปดิ จริงเหรอครับ
ซูเปอร์ฮีโร่ของคุณทำไงครับ
เดี๋ยวผม สดเนี่ยครับเผาไปให้เลยครับ
เอาไอ้เหี้ย มึงเอาธนูไปทำไมครับ
ให้เขาไต่ขึ้นมา
ให้เขาให้เขายิงกันตายใช่ไหมฮะแล้วจะได้มาเกิดข้างบนอุ้ย
ใช่ครับ ไอเนมลงไปดิเนม
ฮะกูลงไปทำไมกูเป็นตากล้องไม่ได้ เราต้อง
แต่กล้องต้องลงถึงที่ดิ
ก็ก็กูรอมึงเปิดไงมึงเปิดปุ๊บกูตามเลย
เฮ้ยมันไม่ตายนะเว้ยบอกแค่เนี้ย
เออมึงก็ลงไปดิ เห็นไหมมีแอปเปิลด้วยข้างล่างอ่ะเฮ้ยเขากลัวว่าอะไรวะ
โอเคโอเคแล้วมึงตามมาแล้วเว้ย
ข้างล่างนี้ค่อนข้างที่จะหิวครับเราต้องให้อาหารเขานิดนึงฮะโอเค
ครับ <laughs> นี่คือเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับ
แบบ <laughs> เคยเลี้ยงหมูหลุมไหม
สวนสัตว์เปิดใช่ไหมครับ <laughs> อะไรคือหมูหลุมอ่ะ
ไม่รู้จักอะดูดิหมูหลุมหมูชื่อแบ็กกี้
<laughs> นี่ นี่เออ เฮ้ยไก่
โอ้ย เฮ้ยเหี้ยแม่งบินลงไปด้วย
<laughs>
อ้าวหาย เฮ้ยตัง
เขากินอย่างไรครับ
เป็นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไป
ครับ
เป็น super banana ทำไงครับมีผู้เดือดร้อนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวคุณตามมานะครับตามมาเร็วๆนะว้า
โอเค
ว
โอเคโอเคมึงลงไปแล้วใช่ไหมฮะโอเคกูไปแล้วโอเคเจอกัน
ว้าวไม่ตายเว้ย โอเค อ้าวไอ้เหี้ย ไหนว่าจะลงมาวะ
เฮ้ยตัง กล้วยมันกินอะไรวะเอาไอ้เหี้ยเห็นไหมมึงซูเปอร์ฮีโร่มึงบินได้ทำไมมึงไม่ช่วยผู้เคราะห์ร้ายอะครับ
ช่วยช่วยยังไงครับโอเคช่วยส่งคอครับ
โอเค
<laughs>
ซูเปอร์ฮีโร่ของเราก็ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของผมอีกต่อไปนะ
โอเค <laughs> Nice one boss
เอ้ยปลูกต้นไม้ บนบ้านดีป่าวะ
เห็นไหมมันก็ยังปลูกบนบ้าน
ไม่ปลูกกลางบ้านน่ะมึงลองคิดดูดิ
อ๋อ
ปลูกตรงเนี้ยแล้วให้มันโตขึ้นไปอ่ะ
มึงรู้จักทาซานปะ <laughs> เคยดูทาซานกับเมาคีปะ
ทาซานกับเมาคีไอ้หนังในตำนาน ดักแก่ชิบหาย
<laughs> Nice one boss อะไรเยี่ยมดาบไม่ให้ให้แล้วให้เลย
โอเคครับผมตอนนี้ก็หมดเวลา อี พี แล้วเนาะเราก็
อ่าหมดแล้วครับ
นะ ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะเฮฮากันมาพอสมควรฝากกดไลค์กับ Subscribe Channel ด้วยนะฮะ GNgamer นะฮะและกดไลค์แฟนเพจแล้วก็หากใครสนใจ
โอ้
<laughs> ใครไม่กินอาหารแล้วเลยอ๋อนุยโอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอใน อี พี หน้าครับผม
To a city shining bright.